ตำรวจแคลงใจเงิน 12 ล้าน ทวีวัฒน์ไม่สอดคล้องรายได้ ฟังไม่ผิดครับเงินสด 12 ล้านบาทที่ซุกซ่อนอยู่ในคอนโดหรูใจกลางเมืองกำลังกลายเป็นปริศนาลึกลับที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถไขให้กระจ่างได้ในตอนนี้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกคดีสุดสับนอนที่หลายคนกำลังจับตากับความคืบหน้าล่าสุดจากตำรวจที่ออกมายืนยันในเบื้องต้นว่าเงินสดจำนวนมหาศาลนี้อาจเป็นของนายทวีวัฒน์จริงชายผู้เสียชีวิตไปก่อนหน้าอย่างเป็นปริศนา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างไม่ธรรมดาคือข้อมูลรายได้ของนายทวีวัฒน์กลับไม่สอดคล้องกับเงินจำนวนนี้เลยแม้แต่น้อย ต้นเรื่องของคดีนี้เริ่มจากการที่ผู้เสียหายรายหนึ่งเข้าแจ้งความว่าพบกล่องลังบรรจุเงินสดจำนวน 12 ล้านบาทภายในห้องพักของคอนโดหรูย่านใจกลางเมืองที่ระบุว่าเป็นทรัพย์สินของนายทวีวัฒน์ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน โดยผู้เสียหายอ้างว่าเงินจำนวนนี้เป็นของตนเองและพบในสภาพที่น่าตกใจกล่องลังเปียกน้ำเงินสดบางส่วนชื้นและมีคราบรอยน้ำรั่วซึม จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบสิ่งที่น่าฉุกคิด รายได้และอาชีพของนายทวีวัฒน์ดูจะไม่สามารถรองรับเงินสด 12 ล้านได้เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเผยว่าเบื้องต้นเราเชื่อว่าเงินเป็นของนายทวีวัฒน์จริงครับแต่รายได้กับจำนวนเงินมันไม่สัมพันธ์กันเลย ตอนนี้เรากำลังไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดเพื่อหาที่มาและดูว่ามีธุรกรรมผิดปกติใดแอบแฝงอยู่หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของนิติบุคคลในคอนโดได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่อาจเปลี่ยนทิศทางของคดีนี้อย่างสิ้นเชิง ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นชัดเจนว่ากล่องลังปริศนานั้นมีอยู่จริงและยังพบน้ำรั่วซึมอยู่บริเวณห้องตามคำให้การของผู้เสียหายทุกประการ นั่นหมายความว่าคำให้การของผู้เสียหายไม่ได้กุขึ้นมา แต่อย่างใด แต่คำถามสำคัญยังคงอยู่เงินจำนวนนี้มาจากไหน หากเป็นของนายทวีวัฒน์จริงทำไมถึงไม่มีหลักฐานรายได้ที่สอดคล้อง หรือจะมีใครอีกคนอยู่เบื้องหลังเงินจำนวนนี้ เจ้าหน้าที่ไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าอาจมีผู้เกี่ยวข้องรายอื่นที่อยู่เบื้องหลังเงิน 12 ล้านนี้ และการสอบสวนกำลังเร่งขยายผลไปยังบัญชีธนาคารทรัพย์สินรวมถึงธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับนายทวีวัฒน์ในช่วงก่อนเสียชีวิต คดีนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงินสดจำนวนมหาศาลที่ถูกทิ้งไว้กลางห้องพักเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับความโปร่งใสการตรวจสอบทรัพย์สินและระบบการติดตามเส้นทางการเงินในสังคมไทยที่ยังมีจุดบอดซ่อนอยู่ เงิน 12 ล้านอาจนำเราไปสู่ความจริงที่ใหญ่กว่าที่คิด คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับคดีนี้ นี่คือคดีลึกลับที่ยังไม่มีข้อสรุปแต่ทุกเบาะแสที่ปรากฏอาจกลายเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาครั้งนี้ เราจะติดตามความคืบหน้าและรายงานให้ทราบทันทีเมื่อมีความเปลี่ยนแปลง